สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อสักครู่ผมเห็นคนที่ไหว้ ปู่ได้ยินเสียงร้องไห้ด้วยครับ เดี๋ยวเราตามไปดู ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ มันคือไห่เนาะครับวันนี้ มาดู มาดู ยางไปทั้งนั้นครับ
บอก
ลุงครับวนสามรอบเด้อครับ
ผมวนเลยนะครับ
อ๋อวนแล้วอ๋อ
ผมที่
อ๋อครับ นะครับ อืม อันนี้เพื่อนร้องไห้สะอื้นเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับท่านผู้ชม มากราบไหว้ปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับ มือสั่นเลย มาดูนะ มือสั่นเลยนะครับ เพื่อนร้องไห้เลยมือสั่นเลยดิ
ตกใส่น้อมผ่านอยู่
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูให้เข้ากราบปู่อนันตะกับแม่ย่า เสร็จก่อนนะครับ
อืมต้องผมดูแล้วเนี่ย
คุณพี่นะคะน้องจะสั่งนะคะท่านผู้ชม
เดินเลยครับ เดินนี่เลยครับ เดินนี่เลย
เดินทางนี้ครับ
เดินสามรอบแล้วก็มานั่งกล่าวคาถาครับ
รบกวนถามหน่อยเด้อครับ เป็นหยังน้อครับ คือได้ให้
เพิ่นตื้นตันใจเป็น
เป็นหยังครับ
เป็นลูกหลานสายญาณเพิ่นค่ะ
อันใดก็ครับ
เป็นสายญาณปู่เพิ่นดีใจรู้ว่าลูกหลานได้มาหาดีใจ
เป็นสายญาติปู่เพิ่นดีใจ
เพราะว่าไปสถานที่ของเพิ่นยามใดสิมีอาการแบบนี้
อืมครับ
เพราะว่าหนูก็ศรัทธาองค์ปู่อยู่แล้วอยู่บ้านก็กราบไหว้เอาองค์เพิ่นไปไว้
ครับ
เวลาไปสถานที่ที่ปู่อยู่สิมีอาการแบบนี้
ครับ
คือดีใจนะตื้นตันใจ
ดีใจร้ายบ่ค่ะ
ค่ะ เป็นความรู้สึกดีใจ
เป็นความตื้นตันใจของเฮาดีใจของเฮา
แม่น เพิ่นก็
อ๋อ
สื่อของออกมาเป็นลักษณะแบบคันเพิ่นซูนจั่งซี้ก็สิเป็นไห้เป็นความรู้สึกดีใจนะ
ครับ ครับ เข้ามานี่เพิ่นซูนบ่ครับ
ค่ะ
แสดงว่าดีใจแม่นบ่ค่ะเมื่อกี้ได้
ครับ
ดีใจค่ะ
มาไหว้ปู่
เพิ่นรับรู้
แม่นเพิ่นรับรู้ค่ะ
ว่าลูกหลานมากราบมาไหว้
ลูกหลานมาแล้ว คือเพิ่นไปเข้าฝันว่า
อืม
เพิ่นให้โชคอยู่บ่จ้า
เพิ่นเข้าไปเข้าฝันบ่ครับ
เข้าฝันว่าอยากให้มาไหว้ปู่ เพราะว่าเคยเว้าไว้ว่าถ้าลูกหลานมีบุญวาสนาอยากมากราบปู่จักครั้ง
อืม ครับ
ค่ะ
ต้องได้มา ทีนี้เพิ่นก็ไปเข้าฝันบอกว่า
ค่ะ
ลูกหลานจะมาอยู่ก็บอกว่าต้องมากราบไหว้เพิ่นจั่งซี้นะ
ครับ
ตั้งใจว่าจะมา
ไปเข้าฝันนะคะท่านผู้ชม
ตั้งใจว่าต้องมาไหว้ปู่ให้ได้จั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นแบบความรู้สึกว่าลูกหลานมาฮอดแล้วดีใจจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ
มันสิออกมาเอง
ที่ตั้งใจมานี่ครับ ที่ตั้งใจมานี่คือตั้งใจมานานแล้วไปครับ ที่ว่าจะมาหาปู่เนี่ย
ตั้งใจว่าปีใหม่นี่ล่ะปีใหม่ในปีนี้ล่ะว่าจะมา
อ๋อ ครับ
อาจจะมาหาปู่องค์ดำให้ได้
แต่เฮาก็บ่ได้มาจักเทื่อ
ค่ะ หาภารกิจการงานนี่ล่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าตั้งใจว่าต้องต้องได้มา แต่ว่าในความฝันน่ะฝันสองคืน
อืม
ฝันเห็นปู่นี่ล่ะ
ฝันเห็นปู่บ่จ้าเพิ่นมาว่าจังไดแน่น้อ
จ้ะฝันเห็นปู่ เพิ่นก็บอกว่าอั่นให้มาไหว้นั่นล่ะ
ค่ะ
ในความรู้สึกเจ้าของก็ลั่นวาจาไว้ว่าต้องมาให้ได้จักมื้อจั่งซี้นะ
ครับ
พอดีได้มา
เคยมาสำนักอาจารย์แล้วบ่คะ
บ่นี่เคยครั้งแรกค่ะ
อยู่ไสน้อค่ะ
มาครั้งแรก
ทางขอนแก่นค่ะ
อืม
อ๋อคุณแม่อยู่ขอนแก่นนะคะเพิ่งมาครั้งแรกแสดงว่าปู่ไปตามหรือเปล่าคะ
แรก บ่รู้แต่ว่าอยู่บ้านนั่นไหว้องค์ปู่อยู่แล้ว มีองค์ปู่อยู่
อ๋อ
สักการะบูชาองค์ปู่อยู่จ้ะ
องค์ปู่องค์ดำบ่ครับ
บ่ค่ะ เป็นองค์ปู่อั่นศรีสุทโธแม่ย่าศรี
บูชาเป็น อ๋อศรีสุทโธ
คือบูชามาจากคำชะโนด
อ๋อครับปู่ศรีสุทโธ
ปู่ศรีสุโธ
ค่ะ
แม่ย่าศรีปทุมมาบอก
ค่ะบูชามาไว้อยู่บ้าน
ค่ะ
กราบไหว้เพิ่นทุกวันพระก็ไหว้
ก่อนหน้านี้ได้โชค
ก็ได้อยู่ค่ะได้มาอยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะ
จากปู่บ่ครับ
ค่ะ
เดินวนเลยพ่อเดินวนเลยครับเดินวนสามรอบก่อนครับ
อ๋อ
เป็นนิมิตล่ะ
เดินวนสามรอบแล้วก็มากล่าว
เป็นนิมิต
ครับ
คาถาครับ
ที่ดีล่ะก็ตั้งใจไว้ว่าอยากมาล่ะบ่เคยเห็นจักเที่ยเบิ่งแต่ในอั่นอันนี้ล่ะ
ครับ YouTube บ่ครับ
ที่ว่าได้มาเรื่อยๆนะคะ ได้แบบใดค่ะ เพิ่น
ก็ได้โชคได้นี่ล่ะซื้อเลข
โชคเป็นตัวเลขบ่ค่ะ
ค่ะ เป็นนิมิตฝันเรา
เป็นฝันบ่ครับ เป็นนิมิตฝันอ๋อ
ค่ะฝันเอาฝันเอาตีเป็นตัวเลขจั่งซี้นะ
มาในฝันเป็นตัวเลขแล้วก็ตีเอาด้วย
ครับ
จ้ะเป็นปัญหาเราก็ตีเอาก็ถูกจั่งซี้นะ
จ้ะ งวดนี้เนี่ยค่ะ
อ๋อ
วันนี้ก็ฝันเห็นองค์ปู่นี่ล่ะฝัน
เพิ่นมา
เนาะฝันเห็น
เห็นปู่อยู่แต่บ่ทันว่าเป็นตัวเลขตัวใดแต่ว่าฝันเห็นเพิ่นนั่นล่ะ
ปูใดครับ ปูอนันตะนี่บ่ครับ หรือว่าปูองค์ดำ
เห็นปู่นะคะ
ปู่องค์ดำค่ะ
ปูองค์ดำบ่ครับ
ปู่องค์ดำแสนสิริ
เป็นเศียรเดียวแหมเศีย
อ๋อครับ
จันทรานาคราชใช่ไหมคะ
รเดียว จ้ะ
สีหยังครับ
สีออกทองๆ
ให้ฝัน สีออกทองทอง
จ้ะ
สีออกทอง
องค์เดียว
ก็บ่แม่นแม่ย่าบ่ครับ
จ้ะเป็นองค์เดียวเดะ
อ่าครับนี่
องค์เดียว
แม่ย่า
ถ้าสีทองจะเป็นย่ามณีจันทร์หรือเปล่า
แม่ย่า
อืม
อ่า
เป็นองค์เป็นเศียรเดียวเดะยังว่าสิเข้าไปไหว้
นู่น อ๋อ
สีทอง
ครับ แม่ย่าอุสาวดีเป็นสีทอง
สีทอง
ค่ะ
ครับ
แม่ย่าอุสาวดี
คนเป็น
บ่ครับ แม่ย่าทางโน้นจะเป็นสีเงิน
ครูบอก
สีครับ สีเงิน
องค์องค์ออกอัน
สีเผือกเผือกนะ
องค์เศียรเดียวจ้ะ
ครับ
บ่แม่นเจ็ดเศียรเดะ
เสียนเดียว
ก็
ครับ
เศียรเดียว
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
อืม
ก็ได้ยินเสียงร้องเมื่อกี้ผมก็ยืนไลฟ์สดอยู่ตรงนู้นเนาะก็ได้ยินเสียงร้องก็เลยเข้ามาถ่ายให้ดู
แม่งวดนี้แม่แม่ฝันแบบนี้แม่ถ้าแม่นว่าแม่ตีเป็นตัวเลขโชคลาภเอฟ ซี เพิ่นเอ่อ
ครับ
อยากถามแม่แม่จะ
ทักนะครับทุกท่าน
แบ่งปันแนวทางตัวใดเนาะค่ะ
รายละเอียดก็ตามที่แม่เล่าให้ฟัง
ถ้าเป็นไอแนวทางนะแม่
แนวทางไหมครับ งวดนี้นะไหมครับ
ด้วยนะครับ
ที่ฝันก็ฝันเห็นองค์ปู่ก็ว่าเลขมักเก้าเดะ
มักเก้าบ่ครับ
จ้ะมักเก้าอยู่
อืม
เพราะว่าฝันเห็นเพิ่นยามใดก็เป็นเก้าเป็นเจ็ดไปจั่งซั้นเดะ
อ๋อ เก้าเจ็ด
ฝันเห็นปู่จะต้องมีเก้ากับเจ็ดใช่ไหมคะ
เออครับ
อ๋อ
แต่มีตัวใดอีกได้บ่ครับ ที่มัก
บ่มักมักเก้ามักเจ็ดคือเก่าอยู่
เนาะ
เก้ากับเจ็ด
มักเก้ากับเจ็ดคือเก่า
สรุปมักเก้ากับเจ็ดเนาะแม่เนาะนะคะ ตัวเลขอาจารย์ได้แม่มักคือบอก
มักอยู่ก็แต่ว่าซื้อบ่ได้ดอกของอาจารย์เออเลขอาจารย์ซื้อบ่ได้จัก
<laughs> ครับห้องจะซื้อบ่ได้จักเทื่อ
จ้า
เพราะว่ามันเจ้ามือเขาบ่ขายเดะเขาอั้น
จ้า
ครับ
อืมงวดนี้ซื้อยากซื้อยากกว่าทุกงวดบ่ได้ดอกบ่ได้ซื้อดอก
ครับ
แต่ว่าหมู่แม่ก็ซื้อหมู่แม่หมู่น้าก็ซื้อได้ไว้คนละร้อยจั่งซี้นะเพราะว่าเขาอั้น
จ้า ก็คือคันแม่ แม่ฝันเห็นปูนี่คือแม่จะเอาเก้ากับเจ็ดบ่จ้ะถ้าแม่นว่าเป็นตัวเลขไหม
จ้ะ แม่น
เป็นเก้ากับเจ็ดเป็นเลขตัวเก้าเนาะแม่
แต่ว่าเลขอั่น
เป็นเลขตัว
เนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่อั้นดอกเลข
เก่า
หรือว่าจะเป็นหกกับเจ็ดก็ได้เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าก็ว่าฝันเห็นว่าปู่ล่ะก็เป็นนิมิตที่ดี
เก้ากับหก
ค่ะ
เจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้ ครับ
แล้วแต่สิตีไปแต่ว่า
อืม
อืม
ในความนิมิตของเจ้าของ
เพิ่นบ่เคยเขียนให้เป็นโตบ่แม่
บ่บ่เคยเขียน
ไม่จะให้เราแปลเอา
แม่น
สรุปคือแม่ แม่จะแปลเอาแม่ย้ำตัวเลขให้หนูนะสรุปตัวใดหนูก็แปลบ่ถูก
ก็มักเลขตัวเก่าล่ะ มักเจ็ด
ชอบเลขตัวเก่า
ครับเลขตัวเก่านะครับ
แม่นะคะก็ชอบเลขตัวเก่าเนาะ
นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่ปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับ นะครับอยู่ตรงหน้าปู่อนันตนาคราชครับ ตอนนี้คนที่มารออาจารย์นอตตี้ก็เยอะมากเลย ครับ นะครับรอมารับฟังแนวทางโค้งสุดท้ายที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ